นี่นะคะ นี่เป็นที่สวน ต้องดูราคาดีๆ ก็เดี๋ยวก่อนสินี่ก็จะมี นะคะเสน่ห์จันทร์ถ้าใหญ่ๆก็เป็น 1 โอ้ช้างด่างเหลือง มีหลายๆอย่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปตลาดนัดต้นไม้นะคะ ที่หลังวัดป่าเลไลยก์จังหวัด Suphanburi นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางมาถึงที่ Suphanburi กันแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยจะพาไปดูกันว่าที่ตลาดต้นไม้ที่นี่นะคะ มีต้นไม้อะไรสวยๆบ้าง แต่ที่รู้มาอย่างหนึ่งคือว่า เส้นนี้ตอนนี้นะคะ ตลาดนี้นะคะ บอนสีนะคะ มาแรงมากๆ เพราะวันนี้ที่เรามาเนี่ยเราก็มาตาม สวนสิเนาะมาตามสวนสวนหนึ่งที่เราอ่ะซื้อของเขาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ จนเราซื้อผ่านออนไลน์ตลอดเพราะว่าสวนเขาไม่ได้เปิดเนาะแต่วันนี้เขามาออกร้านที่ตลาดนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ต้นอะไรสวยๆกลับไปไหมหรือว่าที่นี่เขามีเปิดจำหน่าย ขายเป็นต้นอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูวันนี้เราก็จะมีเพื่อน มาด้วยอีกคนนึงนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโบค่ะ ทำงานอยู่ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าบรรยากาศที่ตลาดแห่งนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดป่าเลไลยก์กันแล้วนะคะ ยังไม่แน่ใจว่าตลาดอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะมาครั้งแรกเหมือนกัน ก็อันนี้เราก็มาจอดรถกันที่ บริเวณ หน้าวัดป่านะคะ นี่เลยบรรยากาศนะคะ ก็คึกคักพอสมควรนะคะ
แปลกๆอะ
ตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตรงไปเลย
ตรงไปเลย ตรงนั้นเขาเป็นตลาดอะไรนะคะ
ตรงนั้นมัน เขาเป็นเมนสร้างใหม่แล้วทีนี้เขาก็มันเป็นสี่เหลี่ยมเงี้ย เขาก็เอา ร้านต้นไม้ด่างมาแล้วก็มันจะมีแลนด์มาร์คสวนกล้วย
อ๋อ ค่ะ
ที่ขุนช้างขุนแผนอยู่ที่นั่นมีคนมาขอหวยขออะไรพวกพระคริสต์อ่ะ
โอ้มีคนมาขอหวยด้วย
ฮะ
แต่เราก็ต้องเข้าไปในสวนกล้วยนะแล้วก็ข้ามสะพานเขาจะขุดเป็นร่องไว้อ่ะ
โอเคค่ะ
อ๋อโอเค
ต้องลองไปดูเองอ่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ได้ค่ะได้ ขออนุ
ตอนนี้เราก็จะแวะไหว้พระกันก่อนนะคะ ก็จริงๆแล้วตรงนี้ มันไกลไหมมันไกลไหมจากตรงเนี้ย
สวนกล้วยอ่ะ เขาบอกว่าประมาณ500 เมตรเข้าไปข้างหลังไหมคะ
ต้องขับรถเข้าไปข้างหลังอีกทีหนึ่งค่ะ แต่ว่าพอดีเราจอดรถแล้วเราก็เลยจะแวะไหว้พระกันก่อนนะคะ หลังจากทำบุญเสร็จเราก็ต้องมีการ
มูเตลู
อะไรคะเสี่ยงโชคใช่ไหมคะ
มีอะไรไป
เรามาดูกันนะคะว่าในอีก 2 วันนี้
ก้มไม่ปวดหลังลูกค้าจะได้ดูสบายสบาย มานั่งก้มอยู่
จะโดนกันไหม
ได้
อ๋อใบเดียวเหรอ
เป็นใบลูกถ้าชุดมี8
สอง อ๋อเป็นใบไม่มีชุดเหรอ
เนี่ยถ้าชุดมี 891 191
เท่าไหร่ครับ200นะ
จ้า หยิบเลยลูกไปไหนก็รวยมาลูก
5 ใบเท่าไหร่คะ30 ล้าน
6 ล้านใช่30 ล้าน
มาแบ่งใบ
หนูจะถูกใช่ไหมคะ
ถูกมาแบ่งสองใบ
แน่นอน นี่นะคะ รางวัลอยู่ที่นี่นะคะ
เดี๋ยวต้องไปทาบกับทะเบียนรถด้วยใบนี้
นี่ไงไปทาบกับทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ก่อน
จ่ายรถจ่ายเงินก่อน
รถมอเตอร์ไซค์ของพี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย นี่นะคะ เรากำลังจะไปที่สวนกล้วยนะคะ หลังจากที่เราไหว้พระขอพรหลวงพ่อโตเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ที่สวนกล้วยตลาดต้นไม้กันนะคะ
เขาบอกพี่ก็จะไปเหมือนกัน นี่ค่ะ
นี่ละมั้งนี่ไงนี่ไง ตลาดนัดหลังวัดป่าจริง
มีที่จอดนะ
ไม่รู้ต้องไปดูก่อนกัน จำเนี่ย กล้วยด่างโอ้
นี่ค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ โอ้โห คนเยอะเหมือนกันนะคะ คึกคักมากเลยค่ะ ว้าว โอ้ คนเยอะมากค่ะ
ต้องเฮงแล้วแหละต้องปังแล้วแหละ
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ โอ้โห จะบอกว่า เยอะมาก เยอะมากเลยค่ะ
ต้องเริ่มจากทางไหนก่อน ซ้ายนะซ้ายนะ
เออมันเป็นวงกลม
แล้วเราไปเริ่ม
แอนถ้า 24แอนให้เราเท่าไหร่
เดินจากข้างหน้าก่อนนะคะ ไม่ให้แล้วก็เธอได้ไปแล้วไง
ไม่ <laughs> ที่ไม่เกี่ยวคนละเรื่องอันนั้นเราเสียเงิน
นี่เรามาเดินตลาดต้นไม้นะ แต่เราหมดแต่ไป
ล็อกรถยัง
โบ๊ะบะกับแผงลอตเตอรี่อยู่ประมาณ
แผงที่เราซื้อเคยถูกรางวัลที่สองที่เราซื้อ
ไม่แต่เราได้ยินเวลาแม่ค้าขายเขาบอกงี้ทุกแผงเลยนะ
แต่แผงแอนเขาไม่เขาพูดความจริงเขาไม่ได้บอกว่านี่นะ
ใช่ ใช่ก็เนี่ยแหละรางวัลที่1จะอยู่ที่เรานี่แหละ อ๋อ นี่เป็นแค่ทางเข้านะคะ คนเยอะมาก ที่สวน
อะไรเงี้ยต้องดูราคาดีๆแล้วก็ซื้อไปได้ฮะ
นี่นะคะ ก็จะมีการขายไลฟ์สดด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการออกร้านด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นบอนสีนะคะ เยอะมาก ก็เดี๋ยวก่อนสิ นี่ก็จะมีเยอะมากนะคะ มีไม้ด่าง มีเสือพรานนะคะ นี่นะคะ เสน่ห์จันทร์
ตักนะ
นี่ก็จะมี กระทงกระถางนะคะ
น่ารักดี
ตลาดเป็นไงบ้างคะ
มีหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เลือกเอาได้ตามสะดวกตามสบายเลยค่ะ
ใช่ ก็มีหลายราคาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ราคาย่อมเยา
ใช่ อยากได้โอกินาวามาก
กล้วยด่างที่เราให้คนอื่นไปแล้ว
ไหนกล้วยด่างแบบไหน
นี่ไง
ไม่ใช่ อันนั้นเขากล้วยด่างจริง
ห้องของเราก็ด่าง
ไม่ด่าง อันนี้กล้วยด่างจริง นี่กล้วยด่างแท้ๆนะคะ เขาจะมี
แล้วกล้วยด่างเราอะ อะไรนะ
ไหนคะ
ไหน
อ๋อ เราก็มี <laughs> ใช่ วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้อากาศดีมากใช่ไหมคะ
อากาศดีมากค่ะไม่มีแดดเลย
วันนี้อากาศดีมากค่ะเหมาะกับการที่จะมาเดินเล่นมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบอนกระดาษด่างนะคะ
คือแพงมากไหม
อย่างนี้ก็แพงอยู่ก็น่าจะหลักหลายพันอยู่ ถ้าใหญ่ๆก็เป็นหมื่นนะคะ
เออ
ม้าลายนะคะ
2 EP นะ เดี๋ยวให้ แอน ค่ะ ก็ตัดไปสองอันมันเยอะไป
ยาวไป